สวัสดีครับ พบกับช่อง ดีดนิ้วเทรดเดอร์นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะหมดปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับผม วันนี้เรามาดูกันว่ามุมมองในของตลาดทองคำเนี่ยจะมีแนวโน้มไปในทิศทางไหนก่อนที่จะหมดปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ในวันจันทร์วันที่ ยี่สิบเก้า ก็คือวันพรุ่งนี้ สมมุติถ้าเกิดตลาดมีการเปิดมาเนี่ย ผมมองว่าทิศทางยังคงมีแนวโน้มที่จะเป็นในฝั่งของ bullish trend หรือ trend ขาขึ้นอยู่นะครับผม เพราะเรียบง่ายมากครับ เทรนทั้งหมดยังคงเป็นเทรนขาขึ้น ไม่ว่าจะเป็น เทรน day หรือของ เทรน week หรือแม้แต่ เทรน month แน่นอนครับ มันเป็นเทรนขาขึ้นหมด อีกทั้งหากเรามาย่อยดูที่โครงสร้างของรายย่อยก็คือพวก สี่ เอช หรือพวก swing trade นะครับ เราก็จะเห็นว่าโครงสร้างยังคงเป็นฝั่งขาขึ้นชัดเจน ขาขึ้นดูได้จากอะไรครับ ดูได้จากรอบ Sto หรือดูได้จากกราฟเปล่าก็ได้ว่าหากราคาเนี่ยมันมีการยก high ยก low ขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเห็นว่าโครงสร้างเนี่ยมันคือเทรนขาขึ้นหรือ up trend นั่นเองนะครับ คราวนี้แล้วเป้าล่ะจะมีโอกาสวิ่งขึ้นไปหาถึงไหนต่อนะครับ โดยเป้าในการที่วิ่งขึ้นไปครั้งนี้ของทองคำโลกนะครับ xauusd ผมมองว่ามีแนวโน้มที่จะวิ่งขึ้นไปแตะแนวต้านสำคัญหรือโซนกวักมือเรียกที่ สี่หกสี่สี่ สี่หกแปดเจ็ด และแถวๆ สี่เจ็ดสี่ห้า หรือ สี่เจ็ดห้าศูนย์ อยู่ในช่วง range ตรงนั้น ดังนั้นในโซนตรงเนี้ยผมจะขอตีเป็นกล่องสีแดงไว้นะครับผม ตีเป็นกล่องแดงไว้เลยว่า เป้าของราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะวิ่งแตะขึ้นมาหาแน่ๆ ถ้าหากเราอ้างอิงราคาทองคำโลก xauusd เนี่ย หากเราไปเทียบกับทองบาทบ้านเรา ผมมองว่าหากราคาทองบาทบ้านเราเนี่ยสามารถ break high ก่อนหน้าได้ที่ราคาได้ทำ all time high ไว้แถวๆประมาณ หกเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ นะครับ หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบ บาท หากเบรกขึ้นมาได้ผมมองว่ามีโอกาสจะขึ้นมาแตะอะไรครับ เลข เจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ หรือตรงนี้ก็คือโซน เจ็ดหมื่น บาท และอาจจะขึ้นไปแตะได้ถึง เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทได้นะครับผม ซึ่งมันก็จะเปรียบเสมือนทองคำโลกเมื่อกี้ หากราคาวิ่งมาแตะตรงนี้ได้เนี่ย ทองคำบาทบ้านเราก็จะวิ่งขึ้นมาแตะอะไรครับ เห็นเลขเจ็ดได้เช่นกัน ดังนั้นทองคำบาทบ้านเรา แนวจับตาผมมองว่าอยู่แถวแถวโซนนี้ อ่ะ มีโอกาสแน่นอน ถ้าหาก ผมต้องพูดว่าถ้าหากแนวรับไม่ถูกทำลายหรือ time frame ใหญ่ยังไม่ถูกทำลาย มีโอกาสแน่นอนครับ ได้เห็น เจ็ดหมื่น บาทแน่นอนนะครับ อาจจะสิ้นปีนี้ก่อนสิ้นปีนี้หรืออาจจะหลังปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือปี สองพันยี่สิบหก อาจจะได้เห็นเลข เจ็ด นะครับผม คราวนี้กลับมาที่ในเรื่องของโครงสร้างในเรื่องของ time frame ที่ผมพูดว่าหากราคาโครงสร้างยังไม่เสียทรงหรือยังไม่เสียเทรนขาขึ้น เราก็จะอ้างอิงจากอันนี้ครับผม อาจจะเป็นอ้างอิงในเรื่องของ time frame รายชั่วโมงก่อนก็ได้ว่า หาก time frame รายชั่วโมง หากไม่หลุด low ก่อนหน้า ตอนนี้ผมเปิดที่ สี่ เอช หาก สี่ เอช ไม่หลุดที่ สี่หนึ่งเจ็ดสอง ราคาสมมุตินะครับ มีการย่อพักตัวอีกรอบหนึ่ง หากราคายังไม่สามารถขึ้นไปหาเลข สี่หก ได้ มีการพักตัวมาอีกรอบหนึ่งก่อน แต่ยังไม่หลุด สี่หนึ่งเจ็ดสอง ผมก็มองว่ายังมีโอกาสที่จะค่อยๆไหลกลับไป ค่อยๆไต่กลับไปทำ all time high หรือ break high ที่มันมีการย่อพักตัวแล้วเบรกขึ้นไปต่อได้มาหากล่องโซนแดงได้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วถ้าเกิด อ่ะ มันก็มีท่าอีก แล้วถ้าเกิดมันหลุด สี่หนึ่งเจ็ดสอง ล่ะ หมดสิทธิ์แล้วเหรอ ผมก็ต้องพูดว่ายังไม่หมดสิทธิ์ครับ แต่เกมมันอาจจะยืดขึ้น ยืดขึ้นในที่นี้คือ time frame day ซึ่งเป็น time frame ใหญ่ มันอาจจะมีการย่อพักตัวลงมา ก็คือ สี่ เอช ที่ผมเปิดดูเมื่อกี้ ตรงนี้คือ low ของ สี่ เอช เส้นดำถูกไหมครับ สมมุติ ผมเปลี่ยนเส้นก่อน หากมันมีการ หากมันมีการเสียทรงหลุด สี่หนึ่งเจ็ดสอง ลงมา แต่ แต่ แต่ยังไม่หลุดโครงสร้างของ time frame day เส้นสีเหลือง ซึ่ง low time frame day อยู่ที่ตรงนี้ครับ สามแปดเก้าศูนย์ อ่ะ ผมขอตีเป็นเลขกลมๆนะ สามแปดเก้าศูนย์ หากหลุด สี่หนึ่งเจ็ดสอง แต่ยังไม่หลุด สามแปดเก้าศูนย์ การที่จะวิ่งกลับขึ้นไปหา สี่หกสี่สี่ สี่หกแปดเจ็ด สี่เจ็ดสี่ห้า ยังคงมีโอกาสได้ขึ้นไปอีกรอบอยู่นะครับ แต่แบบที่ผมบอกเกมมันอาจจะดึงเชงนานหน่อย กว่าจะมันกลับขึ้นไปใหม่ เพราะเทรนใหญ่มันย่อ เทรนใหญ่ย่อแล้วมันอาจจะต้องอาศัยเวลากว่ามันจะดีดกลับขึ้นไปได้อีกรอบนะครับ แต่ถ้าหากมันไม่หลุด สี่หนึ่งเจ็ดสอง ระยะเวลาในการที่จะดีดกลับขึ้นไปหาตรงเนี้ย มันก็จะเร็วขึ้น เพราะว่ามันเป็นการย่อพักตัวของแค่ time frame รายชั่วโมงนั่นเองนะครับผม อันนี้คือภาพมองแบบกว้างๆของตลาดทองคำโลกนะครับผม ส่วนทองคำบาทบ้านเราก็สามารถอ้างอิงจากทองคำโลกได้ครับ ก็คือมองว่าห้ามหลุด ห้ามหลุด ห้ามหลุดที่ราคา อ่ะ ผมขอตีเป็นเลขกลมๆแล้วกัน หกศูนย์ศูนย์ แล้วกัน หกหมื่น แล้วกัน ตีเป็นเลขกลมๆไปเลย ห้ามหลุด หกหมื่น บาทนะครับ หากราคาต่อให้มันจะมีการย่อพักตัวลงมา มากน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่ยังไม่หลุด หกหมื่น บาท ยังมีโอกาสวิ่งกลับขึ้นไปหา เลข เจ็ด ได้แน่นอนนะครับผม อันนี้ก็คือมุมมองของตลาดทองคำโลกและตลาดทองคำบาทของบ้านเรานั่นเองนะครับผม ยังไงก็ตามใครถือทองไว้ ผมมองว่า มีลุ้นแน่นอนครับ สำหรับก่อนสิ้นปีนี้หรืออาจจะต้นปี สองพันยี่สิบหก มีลุ้นครับผม แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ